ถ้า ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนที่บูชาและสักการะเชื่อแม่โทรความไม่จอขอให้มีความสุขความเจริญ แล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลรักษา ไม่ว่าจะใคร
โอ้ ย
ซึ่งกัดสาเลย
ทนไม่ไหวทนไม่ไหว
แม่อุมาตุลคาจารีปรวตีรัศมี
ปิดเสียงก่อนนะคะ
อิการสมัทินนะอันตกนมัสมีขอพระสหัส
เสียง อะไร อิดปรับเตอร์อีปรับเตอร์ทีปรับเตอร์
ให้ลูกศิษย์แม่
โอ้ยแม่จ้า อ๋อ สำเนียงสอบภาษากริยาสอสกุลจริงๆนะคะพอดีไปเปิดดูคลิปนู่นคลิปนี้อุ้ยตายละ มีคลิปเทวดาอวยพรดิค่ะสวัสดีปีใหม่อุ้ยตายแล้วเทวดาสมัยนี้นี่ไฮซุนีจริงๆนะคะไฮซุนีคืออะไรคือไฮโซ เก๋ๆนั่งประทานพรผ่าน YouTube ผ่านแบบว่าสื่อออนไลน์เก๋เปรี้ยวเยี่ยวลาดเลยล่ะค่ะบอกไว้เลยนะคะคำว่าศรัทธากับคำว่างมงายเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากนะคะและคำว่าศรัทธากับคำว่าความเชื่อก็อยู่ใกล้กันมากค่ะก้าวขาผิดขา นิดเดียวก้าวเดียวเนี่ยชีวิตพังพินาศเลยนะคะมิฉะนั้นเนี่ยแม่ประเพิงอยากจะเตือนสำหรับผู้ที่มีศรัทธานะคะ อย่าไปยึดติดอะไรกับคำว่าแม่พูดได้เลยค่ะโดยเฉพาะแม่พูดแบบเนี้ยบรึดกึดกึดบรึดกึดกึดบรึดกึดกึดเนี่ยโอ้โห จุกบี้ติดปากปลาร้าติดคอจริงๆมิฉะนั้นพวกนี้เจอเนี่ยนะคะ อยากเจอมากเลย เยอะแยะตะแปะบอกโอ้ตายละตีลังกาตะเถนเดินดงโอ้ยแม่จ้าวัดสรินยกขบวนมาเลยค่ะขออภองฟาดหน้าเลยจ้าบรึดกึดกึดบรึดกึดกึดบรึดกึดกึดแม่กึดเก่งจริงๆนะจ๊ะมิฉะนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะว่าแม่พระเพิงเนี่ยเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมากๆโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหมู่ตามรู ถามว่าตัวเองหมู่ไหมไม่ต้องบอกก็ต้องรู้เนาะแต่หมู่ไม่เป็นนะหมู่แบบเนี้ยเพราะปกติเนี่ยหมู่แต่หมู่แรงลุชไม่เคยแบบว่าหมู่ตามรูนะจ๊ะเพราะว่าเวลาหมู่อุปกรณ์ของการหมู่แรงรุชเห็นไหมนี่เครื่องหอมจมรอนเป็นยังไงเก๋ๆไม่เคยมาใช้แบบว่าโอ้โหธูปหอมเทียนสว่างบัวตูมบัวบานผีเน่ากระโหลงผุน่าสงสารนะจ๊ะศรัทธาประเภทเนี้ยมิฉะนั้นอย่านะอย่าก้าวขาผิดใช่นะคะการก้าวขาพลาดแม้แต่หนึ่งครั้งเนี่ยนะคะชีวิตก็พบกับคำว่าพินาศก้าวไปทั้งตัวในชีวิตพบกับความจันไรเลยนะคะเพราะพวกนี้เนี่ยชอบผนึกกำลังค่ะตรงฝั่งปุ๊บใต้บุรพาไม่เคยแพ้อีพวกเนี้ยก็อยู่กับหุบเขาไม้ดำค่ะสาดเข็มพิษใส่กันยานเทพมาแล้วค่ะมิฉะนั้นเราเป็นยานมนุษย์เนี่ยดีที่สุดแล้วล่ะค่ะยานตรงเตงเดินไปตุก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 น่ารักดีนะคะหรือว่าคุณอยากจะเป็นอีสบรึกกุดกุดอีบรึกกุดกุดอีบรึกกุดกุดพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าจุกบี้ติดคอค่ะมิฉะนั้นเราอย่าไปกราบอย่าไปไหว้เลยพวกนี้เสื่อมถ้าเทวดาเนี่ยเขาพูดได้สิ่งแรกเลยก็จะต้องบอกว่าหยุด บรึกกึดกึดหยุด หยุดเดี๋ยวนี้หยุดที่จะสื่อภาษาแบบวิกลจริตออกผ่านสื่อได้แล้วจ้ะเพราะ ศรัทธาเนี่ยมนุษย์ศรัทธาในพระเจ้านะคะแต่อย่าไปหลงศรัทธาในคราบของคนที่ใช้พระนามเนี่ยมาแอบแฝงนะคะเยอะแยะมากสมัยเนี่ย โอมมุง ตีค้อง3 ที ตีเพื่อถ้าเป็นแม่พระเพลิงนะคะเป็นเจ้าพิธีไม่ตีของจ้ะขอเอาไม้ของตีปากอีเจ้าพิธีนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าสะจิตดีแท้เลยค่ะเพราะอะไร ปลอมได้ถ้วยมิฉะนั้นเนี่ยนะจะกราบไหว้ใครเราเกิดเป็นคนนะคะเทวดาสร้างให้เรามา จักรวาลและธรรมชาติสร้างให้มนุษย์มี32สิ่งในร่างกายอย่าเอา32สิ่งที่พระเจ้าสร้างให้ กราบแทบเท้า มารศาสนาบริกึดๆเลยนะคะ กรรมจริงๆเลย บอกไว้เลยว่ากรรมมากๆกรรมที่สุดเนี่ยเสียงอย่างเนี้ยเนี่ย โซปราฮาติสโซปราฮาติสโซปราฮาติอีบ้าโซอะไร โอ้โหเห็นมะโซปราฮาติสโซปราฮาติสอีบ้ามูแรงลูเนี่ยเขาก็ต้องพูดอย่างนี้นะมูแรงลูนะอิสบรากิสอิบรากิสมูแรงลูเขาอะไรจ๊ะ ปาราดิสโกจากจิตเก๋ มิฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นนางฟ้าเราต้องเป็นให้แบบโดยสมบูรณ์นะจ๊ะเป็นมาอวยพรอ๋อ นั่งกินธูปกินเทียนปากเทวดาก็สอนไว้กินข้าว อย่ามาหัวอมเทียนแสดงอิทธิฤทธิ์ แม่ช่างอมจริงๆอมจะต้องออกเสียงอมเป็นอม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 อะไร ถ้าโอ้โหอยู่ใกล้ๆนะ จะลูด YKK 10 ล้านดึงเอามาให้อมเลยจ้ะให้ใครอม ไม่ใช่ เอามาตบปากเลยจ้าอยากมีองค์นักเราต้องเอาองค์ตบปากนะองค์อะไรคิดเอาเองนะจ๊ะสวัสดีค่ะ